สรุปข่าวเด่นในสัปดาห์นี้ ผู้ที่ติดเชื้อโดยไม่ทราบแหล่ง เฉินสือจง เข้าออก แปด ประเภทสถานที่ต้องสวมหน้ากากอนามัย สถานที่ท่องเที่ยวใหม่สะพานแขวนซันเย่ในอุทยานแห่งชาติทาโรโกะเตรียมเปิดทดลองใช้ สิบสอง สิงหาคมนี้ ผู้ที่เดินทางมาจากฟิลิปปินส์เข้าไต้หวันจะต้องตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่สนามบินและกักกันโรค สิบสี่ วัน กระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศการรถไฟไต้หวันออกตั๋วโดยสารรอบเกาะราย สิบ วันสำหรับนักเรียนนักศึกษา สวัสดีค่ะเชิญรับชมข่าว NIA สะพานแขวนซันเย่ในอุทยานแห่งชาติทาโรโกะที่ได้ซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยเตรียมเปิดทดลองใช้ในช่วงบ่ายของวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ ผู้อำนวยการอุทยานแห่งชาติทาโรโกะกล่าวว่าในช่วงของการเปิดทดลองใช้นั้นจะทำการแบ่งจำนวนของผู้ที่ต้องการเข้าชมสะพานดังกล่าวออกเป็น สี่ กลุ่ม สอง กลุ่มแรกจะเป็นช่วงเช้าและ สอง กลุ่มหลังจะเป็นช่วงบ่าย ซึ่งแต่ละกลุ่มจะมีจำกัดจำนวนเพียง สองร้อย คนเท่านั้น และเพื่อความปลอดภัยทางการอุทยานได้เปิดให้ลงทะเบียนออนไลน์ตั้งแต่วันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ผู้ที่ต้องการไปชมจะต้องทำการลงออนไลน์ล่วงหน้าก่อน และไม่ต้องเสียค่าเข้าชมในช่วงเปิดทดลองใช้ ส่วนค่าเข้าชมหลังจากเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วจึงจะมีการประกาศอีกครั้งก่อนช่วงสิ้นปีนี้ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการจองเวลาสามารถโทรไปสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สาม แปด หก หนึ่ง สอง ห้า สอง แปด ในช่วงที่ผ่านมามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาจากต่างประเทศและมีผู้ที่ติดเชื้อโดยไม่ทราบแหล่งที่มาที่แน่ชัดเพิ่มขึ้น แต่อัตราการสวมหน้ากากอนามัยของชาวไต้หวันกลับลดลง ศูนย์บัญชาการกลางป้องกันโรคติดต่อไต้หวันได้ประกาศเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต้องสวมหน้ากากอนามัยเมื่อเข้าออก แปด ประเภทสถานที่เช่นสถาบันทางการแพทย์ระบบขนส่งมวลชน ตลาดและศูนย์การค้าเป็นต้น เพื่อลดความเสี่ยงของการติดเชื้อ ศูนย์บัญชาการกลางป้องกันโรคติดต่อยังย้ำว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทั่วโลกยังคงรุนแรงอยู่ ดังนั้นจึงเรียกร้องให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัยเมื่อเข้าออกสถานที่แออัดหรือมีผู้คนที่มีจำนวนมากรวมถึงสถานที่กล่าวมาข้างต้นอย่างเคร่งครัด ขอบคุณที่ติดตามรับชมข่าวสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ